ำกินท่าก่อน เดี๋ยวนักร้องมาน้องเอ็มมาลุกมา
น้องเอ็มมานะฮะเอ็ม
น้องเอ็มมา ตอนนี้น้องเอ็มเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็น้องชายผู้มีน้ำใจ
จาก 4S Thailand
4S Thailand นะครับนี่ก็มีงานบุญอะไรที่ไหนก็มาช่วยพี่นุ้ยพี่ตั๊กตลอดเลย
ครับผม
นะเพลงอะไรบอกก็ยังลูก อย่างไปเตรียมมาด้วยไปนั้นนะฮะ ใครที่ยังไม่กลับนะฮะเดี๋ยวก็ฟังเพลงอีกสักนิดหนึ่งนะฮะทัก 2-3 เพลงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทีมงานกองทุนปันน้ำใจผู้ยากไร้นะครับของตั๊กนุ้ยด้วยนะครับแล้วก็ พี่ๆทุกๆท่าน คุณดูด้วยคุณแม่ดูด้วย โอเคโอเคขอบคุณมากนะขอบคุณมากที่เมตตาน้องออสนะฮะขอบคุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มด้วยถึงแม้ว่าตัวเองไม่มานะฮะอยู่ที่อุบลนะฮะก็ส่งน้องออสมาช่วยนะครับขอบคุณน้องอูด้วยวันนี้ขับรถไปรับพี่กระรอกเชิญยิ้มแล้วก็เสียเหว่าวด้วย
ครับผม
นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงจากน้องเอ็มสัก 2-3 เพลง
ได้ครับผม
นะน้องชาย
ได้ครับ
นะครับเชิญเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะน้องชายที่น่ารักนะฮะใจบุญนะครับน้องเอ็ม-ยุรนันท์นะฮะจากค่าย 4S ครับ
ครับผมชื่นชอบบทเพลงอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะครับ บทเพลงแรกนะครับสาริกาไร้รังนะครับผม
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพระถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายข้าและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้าง สั่งสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกาเวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็ จะจรจำลา ต้องพอพิน โบยบิน ด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตาให้สาริกาพัก นอน
น้องเอ็มยุรนันท์นะครับอยู่ในค่าย
4S Thailand ครับผม
ครับผมนะฝาก น้องคนนี้ไว้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ตามทางช่อง YouTube ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกา พัก นอน
โต๊ะแปดโต๊ะแปดนะฮะโต๊ะแปดว่าไงสนใจไหมโต๊ะแปดสนใจน้องเอ็มยุรนันท์ไหมเดินเอารางวัลมาให้ได้นะจ๊ะโต๊ะแปดมาเลยจ้ะ
ครับผม
แหม มีเบียร์อยู่โต๊ะเดียวนะ แน่นอนจริง
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ทำ YouTube ด้วยช่องไหนฮะช่อง
ใช่ครับ ก็ เป็นลงเพลงทั่วไปครับช่อง M ยุรนันท์ครับ
ครับ
ถ้าใครอยากติดตามก็ฝากทาง ช่องทาง Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ชื่อ M ยุรนันท์ภาษาไทยเลยนะครับผมจะ
ครับผม ครับ
นี่เห็นประกวดมากันตั้งแต่เด็กๆนี่ก็พี่ตั๊กเขาก็เป็นคอมเมนต์ในรายการมาสเตอร์คีย์
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปตอนนี้ก็รับราชการอยู่ด้วย
ครับผม
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีงานที่ไหนก็ใครอยากจะให้น้องเอ็มไปร้องเพลงในงานต่างๆก็ได้เลย
ครับ
นะครับอ่ะน้องอ่ะเดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งนะอยากฟังให้ฟัง
เพลง
อันนี้ไงองคุลิมานนะลูก
โอ้เหมาะที่จะร้องในวัดมาก
อ้อได้ครับผม
เอาเพลงนี้สักเพลงก่อนแล้วองคุลิมานปิดท้ายลูก
เลยเพลงนี้ ครับ
ได้ครับผม
นะร้องดีมากเลยเพลงนี้หลวงพี่น้ำฝนก็ทำให้ใช่ไหมลูก
นะฮะ คือทำให้วัดไผ่ล้อม
ใช่ครับ
ใช่
จังหวัดนครปฐมนะฮะเพลงนี้
ครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวพี่ๆตลกนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะรอแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวกลับพร้อมกันเอาพี่ๆน้องๆเนี่ยนั่งดูแค่นี้แล้วก็มีความสุขแล้ว
ครับ โอ้ย
แล้วก็ขอบคุณทางไลฟ์สดของ PS Stereo บ้านหม้อด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับอ่ะฟังกันต่อเลยนะฮะจากน้องเอ็มยุรนันท์ครับ
ครับผม
บทเพลงนี้เป็นบทเพลงเก่าๆครับของคุณอาเสรีรุ่งสว่างนะครับผม
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลดมาพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพัน แน่ นอน ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมาต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระโชยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหน ยังไม่ไป
เห็นไหมไม่อยากตายไง
ยังครับ
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
แม่ควักตังค์แล้ว
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
นะฝากนามของเอ็ม-ยุรนันท์ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะนี่ก็รับราชการด้วย
ครับ
นะครับนะแต่ยังไม่บรรจุใช่ไหม
ยังไม่ได้บรรจุครับผม
โอเค นะติดตามช่อง YouTube นะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ ช่วยน้องมาหน่อย
ครับผม
นะครับ
มีงานก็เรียกใช้ได้นะครับผม
ได้เลย เดี๋ยววันที่5วัดเวฬุวันก็ต้องมาแล้ว
ได้
เข้ากันดิ
ผมพี่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมาต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งวีทุกวัน เกิดนานไป นิดหัวใจยังหนุ่มกระโชยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วันยมมาบาลจะให้ไปไหน ก็ไป
ทนไม่ไหวแล้วด้วยเสียงเพลงต้องลุกขึ้นมาให้รางวัล
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่
ขอบคุณมากพี่สาว
ใจเอาหน่อย
ขอบคุณมากครับพี่สาว
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับผม
ตลกก็ใช้เงินเป็นนะ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะตายแทบหมดความหมา
ไปที่โต๊ะเลยเหรอ
ใจแอน
ย
พี่แม่เรียก
ของชายชาตรี
เฮงเฮงปังปังแม่จ้ะไอ้หนูไอ้หนูแม่เรียก
อ่ะ
ครับผม
เอ็มไปรับรางวัลจากแม่ ยังล็อกไว้ก่อน ยังล็อกไว้ก่อน
ยัง
ขอบคุณครับ ได้ครับผมวันที่5นะครับ
ใช่5 พฤศจิกไปร้องเพลงนี่วงพี่มดรังสิมันนะมดวงใหญ่เลยนะ
ครับผม
วันที่5นะฮะไปเอาเตรียมเพลงอีกเพลงไป
ครับ
เตรียมเพลง
มันยิ่งใหญ่มากครับเอาเพลงนี้แล้วกันยิ่งใหญ่เหมือนกันครับเพราะว่า
ใช่มัน
เอ็มเห็น ในไลฟ์สดของคนคนหนึ่งครับ
ครับใครอ่ะ
ไม่รู้ครับเขาชอบร้องเพลงนี้มากมันเหมือนเป็นความรู้สึกในใจเขาอะครับ
เหมือนไอดอลเรา
เป็นความรู้สึกในใจของเขาที่เขาชอบร้องเพลงนี้มากๆครับ
อ่ะฟังกันเลยครับ
ครับผม
จัดไปแทนนะครับมันผิดโอ้โหผมเสียดายเดี๋ยวไปร้องที่วัดเวฬุวันวันที่5ครับเพลงนี้เดี๋ยวไปร้องที่เวฬุวัน
เพลงนี้มอบให้กับพี่นุ้ยแล้วกันนะครับ
<laughs>
ขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพลงองคุลิมานะครับ
เฮ้ย ทำไมมอบให้พี่นุ้ยเพลงนี้ไอ้งาม <laughs> ไอ้นี่นี่
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยป่านนี้คงคอยเงาง้อยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหา แต่ว่าเวลาไม่มี นั่งครวญลำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ทิ้งให้คอยเห็นใจพี่น้อยคน ดี การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี ใช่พี่หลบหนี ไปมีเมียอื่นมาแทน วันอาทิตย์ ออฟฟิศพี่ปิดตี 2วันจันทร์พี่ต้องพาท่านรองไปเที่ยวบางแสน อังคารวันพุธวันพฤหัสมีนัดผู้แทนวันศุกร์อยู่กำแพงแสนวันเสาร์ผู้แทนประชุมสภา โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมาหา แม้ยามว่างงานพี่จะมันมาเยี่ยม การดา หากมีเวลา จะมาหอมแก้ม ทุกคืน
นะครับก็วันนี้ ใหญ่วาเลนไทน์
ครับผม
มาด้วย นะฮะอันนี้เคยโด่งดังมากในวงวาเลนไทน์เสียงดีมาก
ครับผม
นะฮะ
วันนี้ก็ศิลปินมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โอ้ยตั้งแต่เช้าเนี่ยเอาเหอะสนุก แต่รำคาญไอ้เด็กคนนี้อย่าโดนเตะสักวันเดี๋ยวกัน
โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมา
มึงไปเล่นตรงนู้นได้ไหม้
แม ยามว่างงานพี่จะหมั่นมาเยี่ยม การดา
ตรงนู้นก็มีลม
หากมีเวลา จะมาหอมแก้ม ทุกคืน
แม่จ๋าขอปลาทอดเมื่อกี้2 ตัวเนี่ยโจอี้ชอบกินปลา มีเหลือปะ เอามาให้โจอี้เลยพี่อยาก
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะฮะเสียงปรบมือให้กับน้องเอ็มยุรนันท์หน่อยนะครับขอบคุณมากน้องชายที่น่ารักนะมากันทั้งครอบครัว
ับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับผม